มีทหารพรานอยู่หกกองร้อยของชคสาม มีกองร้อย เนี่ยตรงนี้ถ้ามันไหม้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย กลุ่มคนปลูกที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยเขาจะเหนื่อยกัน ถ้ารถน้ำเข้าถึงก็ไม่ว่าด้วยกัน บางจุดเนี่ยทหารก็บอกว่าบางที ทหารเขายังบอกว่าเขาไม่อยากจะเดินเลยเนี่ย ฝั่งที่ติดทะเลเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงผมห่วงฝั่งเขาอะ
ค่ะเรียนท่านวิจิตรนะคะท่านนายอำเภอถามท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคไม่ได้ขึ้นตรงกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะคะขออนุญาตท่านประธานนะคะขออนุญาตที่ขออนุญาต ทั้งหมดในประเทศไทยมีสิบสองแห่งนะคะของเราเป็นเขตหก ที่จังหวัดระยองเราก็มีที่เราดูแลคือด่านเรือมาบตาพุดนะคะด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานนะคะด่านท่าอากาศยานอุตภเปาที่จันทบุรีที่ทางดิฉันนะคะได้เป็นคนที่ให้การสนับสนุนและดูแลในภาพรวม
ขอบคุณค่ะเรียนท่านประธานท่านนายอำเภอคลองใหญ่นะคะ
ไม่รู้อ่ะกินเป็นอย่างเดียว
แช่แข็ง
ใช่ใส่เครื่องเนี่ย